หันษาให้พี่เพลินเพลินเอามาดิเอามาให้แม่เอามาให้แม่ก่อนที่น้องอ่ะเอามาหรรษาคาบแพนเหรอหรรษาคาบแพนเหรอเดี๋ยวมา อันไหนขอก่อนเดี๋ยวนี้มีมือรองละมือรองมือวางอันดับหนึ่งอยู่นี่อ่ะมานี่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 เอาวนสามรอบก่อน วนสามรอบมานี่มานี่มานี่ถ้าพ่อ <laughs> น้องแย่งมันก็ยอมน้อง อ่ะเดี๋ยวแม่แกะให้ดูก่อนแม่สั่งตุ๊กตาแครอทมาให้ นี่ ใหญ่อยู่นะคะใหญ่กว่าตัวหรรษาอยู่นะนี่เดี๋ยวแกะเอาถุงมาให้ดูก่อน แป๊บหนึ่ง คอยก่อนถ้าเพื่อนคอย อ่ะคอยแล้วให้ดูนะนี่ว่ามันใหญ่ขนาดไหนอ่ะไปละไปละไปละโอ้ย นี่ ดูนะ ใหญ่นะนี่ ดูดิ อ่ะไม่จกตานะ ใครอยากได้ เดี๋ยวปักพิกัดให้นะคะ นี่อ้าว อ้าวไป เอาไปไกลๆสิไว้ตรงนี้ทำไมอ่ะสงสัยต้องซื้อให้อีกอันนึงค่ะต้องซื้อให้อีกอันละ เดี๋ยวดูหน่อย เดี๋ยว ขอดูหน่อยว่ามันใหญ่ขนาดไหนเอาคอยก่อนไม่ต้องนั่งลงคอย คอย คอยคอยนะ อ่ะเอามาให้แม่หยิบมา ไหน ขอดูหน่อยนี่อ่ะเอาไปเอาไปไปทางนู้นเลย ไปน้องรออยู่ ไป อ้าววางทางนี้เลยเหรอไม่ให้น้องเหรอกลัวน้องแย่งเหรอ ให้น้องหน่อยนะ เก่งมากเก่งมากเก่งมากเดี๋ยวแม่สั่งให้อีกลูกนึงหรรษาเก่งมากพาเพลินน่ะนั่งลงสวัสดีค่ะก่อน มาทางนี้สิพาเพลิน มาทางนี้สวัสดีค่ะ น่ะดู สวัสดีค่ะ อีกทีหนึ่งดีๆสวยๆ นี่น้องแท้หมดแล้ว อ้าว อ่ะเอานะหรรษาแท้หมดแล้ว เห็นไหมคะชิ้นใหญ่นะคะมีเสียงปิ๊บๆด้วยนะ มันมีปิ๊บๆอยู่สองท่อนท่อนหัวกับท่อนตรงปลายแครอท นี่อ่ะ ถูกใจเขาละเดี๋ยวแม่จะไปใส่ในตะกร้าเพิ่มให้อีกอันนึงนะแม่จะไปใส่ให้เพิ่มอีกอันนึงนะเพราะว่าอันเดียวถ้าจะแย่งกันนี่แม่อบปิ๊บๆให้ดูเห็นไหมคะ นี่แล้วก็ นี่ ตรงนี้ <laughs> เดี๋ยว เห็นไหม เห็นไหมคะ สนใจก็นะคะ ใส่ได้ในตะกร้าของเราเลยนะทุกคน เดี๋ยวทุกคนคอยดูนะคะ เมื่อแม่โอกลับเข้าห้องมาค่ะทุกคนวันนี้คือโดนลูกสาวทั้งสองยำนะ แล้วก็ขออภัยเสียงทีวีทีมภาคในโมโนดังไปนิด
โอ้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 ดีใจดีใจโอ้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 รอก่อนรอก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เข้าห้องน้ำก่อนโอเคโอเคโอเค โอเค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  โอเคโอเคใจเย็นใจเย็นกูตายตาย ช่วยกูด้วย มาลูก โอเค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 โอ้ย โอ้ยเล็บเกี่ยวไปหมดแล้ว โอ้ยดีใจเหรอโอ้ย กูตายแล้ว โอ้ย ลิ้นเริ่มแตกหมดแล้ว โอ้ย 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 อะไรอ่ะ รู้แล้วไปรอแม่ก่อนโอ้ย ตายแล้วเล็บ
เอาละเอาละ เอาละเอาละลุมกันดึบแม่แล้ว อะไรนะอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย แม่ไปสระผมมาแป๊บเดียว มาฉี่ตรงนี้ดีๆนะห้ามออกนอกลู่ทางนะ ห้ามออกนอกลู่ทางนะ แล้วคงมีกลิ่นน้องแมวที่ร้านสระผมมาดูสภาพแม่โหดิคือเล็บอีจ่อยไอ้เล็บอีจิ๋วแล้วเมื่อกี้เนี้ยจ่อยก็รุมยำแม่เดี๋ยวจะให้ปาตัดกล้องวงจรปิดมาให้ดูนะคะ จ่อยกับจิ๋วรุมยำแม่เมื่อกี้เนี้ย ฮะใครยำแม่ โอ้โห เดี๋ยวให้ปาตัดภาพที่กล้องให้ดูค่ะ โอ้โห แม่ไปแค่แป๊บเดียวเองไปสระผมร้านป้าดา ทำไมงั้นน่ะ โอ้โห รอก่อนรอก่อนขอเข้าห้องน้ำก่อนเข้าใจป่ะยังไม่ใช่เวลากินข้าวเลยโอ้ my god ใช่ไหมไม่ใช่เวลากินข้าวใช่ไหมเพิร์น หรรษากระโดดไม่เลิกเลยดูดิ กระโดดอยู่นั่นน่ะทำไมอ่ะ แขนแล้วเจ็บไปหมดแล้วเนี่ย โอ๊ย เล็บมันยาวแม่โอ๋ก็ไม่ได้แบบไม่ได้เอาไอ้นี่สักที อะไรนะตะไบเล็บอ่ะ นะแย่งพี่แย่งพี่อ้าวลงแก้วน้ำไปเลยตุ๊กตาลงน้ำไปเลยอย่าให้ขาดนะเล่นดีๆนะแครอทอ่ะ รู้ป่ะ รู้ไหม มีเสียงแก๊บแก๊บด้วยเห็นไหมคะ เออ สนุกไหมล่ะ สนุกไหมเล่นคนเดียว สนุกไหมล่ะ ไม่คืนแล้วแม่ไม่คืนแล้ว แม่ไม่คืนแล้วเออ มันเล่นตลกดีมันขุดด้วยนะ ฮะแม่แย่งอีกได้ไหม ไม่ต้องเลยไปนอนไปนั่งรอพี่เพลินเดี๋ยวพี่เพลินก็มา รออยู่แล้วก็ไปดักหน้า อย่าเพิ่งขึ้นที่นอนนะให้แม่เช็ดตัวพี่เพลินก่อนพี่เพลินไม่ขึ้นที่นอนอยู่ที่พื้นก่อนรอเช็ดตัวก่อน น้องจิ๋วไม่ต้องเช็ดเพราะว่าน้องจิ๋วยังไม่ได้กินข้าวน้องจิ๋วกินข้าวทุ่มหนึ่งนะคะ เออคิดถึงพี่ นอนอยู่ใต้โต๊ะโอ๋เลยนะเมื่อกี้เนี้ย อ่ะเดี๋ยวกินน้ำเหรอลูกแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงอ่ะเดี๋ยวแม่เช็ดตัวพี่เพลินก่อนเข้าใจป้าพี่เพลินมานี่ไม่ไปคลังไม่ไปคลัง มาเลยไม่ มานั่งรออยู่ตรงนี้ให้แม่เช็ดตัวก่อนเข้าใจป้า เข้าใจไหม น่ะจะเดินทำไมหยุด stop <laughs> เข้าใจ โอเค จิ๋วอะเข้าใจโอเค
เข้าใจอะไร
เข้าใจ high five เย่อีกข้างหนึ่ง high five ไม่สนใจแล้ว